กลับมาคุยกันผู้ชมในเรื่องของราคาน้ำมันแพงที่ส่งผลกระทบต่อทุกๆคนต้องบอกว่าตอนนี้นี่เอ่ออย่างปกติเมื่อก่อนดิฉันเติม อี แปดห้า ห้าร้อย ต้องบอกว่าโหเยอะขับได้หลายวันคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้ห้าร้อยขับได้สองวันเอาหมดแล้วก็ต้องเติมอีกไม่ว่าจะแพงเท่าไหร่ก็ต้องเติมนะคะซึ่งตอนนี้ราคาน้ำมันแพงส่งผลกระทบในเรื่องของคนที่ขับจักรยานยนต์ด้วยรับจ้างโดยเขาบอกว่าไม่สามารถจะขึ้นค่าโดยสารได้นะบางวันวิ่งทั้งวันได้ สองสาม เที่ยวเพียงหกสิบบาทสู้ไม่ไหวค่ะตอนนี้ต้องหาอาชีพเสริมด้วยการเป็นไรเดอร์ไปด้วยเป็นการทำงานควบคู่กันไปจึงจะสามารถพออยู่ได้ค่ะ จากปัญหาราคาน้ำมันแพงอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมตอนนี้ทุกอย่างปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงแต่อย่างใดถึงแม้ว่าราคาน้ำมันกลุ่มน้ำมันดีเซลรัฐบาลจะตรึงราคาไว้อยู่ที่ราคาลิตรละไม่เกินสามสิบบาทแต่ว่าน้ำมันในกลุ่มน้ำมันเบนซินและก็แก๊สโซฮอล์การปรับราคาขึ้นอีกนับว่าราคาน้ำมันมีราคาสูงเป็นประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะขณะที่คนขับจักรยานยนต์รับจ้างทุกคนยังคงต้องเติมน้ำมันเพื่อมาประกอบอาชีพตามปกติเจอราคาน้ำมันแพงแต่ทุกคนก็ยังไม่ขึ้นค่าโดยสารเพราะว่าเกรงใจลูกค้าแต่ยังคงยืนราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทตามปกติค่ะหากเกินจากสามกิโลเมตรก็จะคิดราคาสามสิบบาทเหมือนเดิมที่ผ่านมาเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยบาทล้นถังคุณผู้ชมวิ่งได้สองวันเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เติมหนึ่งร้อยบาทครึ่งถังนิดๆเริ่มรู้สึกท้อใจเหมือนกันค่ะขณะเดียวกันก็มีคนขับจักรยานยนต์รับจ้างบางคนก็ต้องหาอาชีพเสริมไปด้วยเพื่อจะนำรายได้เข้ามาเลี้ยงครอบครัวอย่างเช่นคุณธนาทิพย์อุบลมณีอายุห้าสิบสองปีเขาขับจักรยานยนต์รับจ้างมากว่ายี่สิบปีสมัครเข้าทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหารนอกเหนือจากขับจักรยานยนต์รับจ้างโดยจะนำกล่องใส่อาหารมาวางไว้ที่คิวหากมีการแจ้งเข้ามาก็จะถอดเสื้อวินออกแปลงร่างเป็นไรเดอร์ส่งอาหารทันทีค่ะแล้วก็บึ่งไปรับอาหารตามใบสั่งส่งให้ลูกค้าตามเวลาที่กำหนดหลังจากนั้นกลับมาเข้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตามเดิมโดยไม่ให้เสียงานขณะนี้คุณธนาทิพย์เองเป็นไรเดอร์เป็นเวลาปีกว่าแล้วสามารถเรียกว่าบริหารเวลาได้โดยไม่เสียงานทั้งสองอย่างนะคะก็บอกว่าตอนนี้น้ำมันแพงเดือดร้อนกันทุกอาชีพต้องใช้รถใช้การไปทำงานกันยิ่งอาชีพขับจักรยานยนต์รับจ้างรับบทหนักค่ะในช่วงนี้ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยมีหากเฉลี่ยแล้วเหลือเงินไม่เท่าไหร่ก็ลำบากสำหรับอาชีพเสริมมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารเป็นไรเดอร์บ้างขับวินบ้างก็พออยู่ได้นะคะโดยสารวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เท่าเดิมยี่สิบบาทถ้าเกินสองกิโลอย่างที่บอกไปก็คือสามสิบบาทส่วนน้ำมันก็เติมวันละหนึ่งร้อยไม่ถึงถังเมื่อก่อนหนึ่งร้อยบาทก็อย่างที่บอกว่าล้นถังเลยทีเดียวก็เรียกว่าตอนนี้นี่ทุกคนก็ต้องพยายามปรับตัว ให้อยู่ได้นะคะ บางคนก็ต้องมีอาชีพเสริมเข้ามาเนาะขับวินอย่างเดียวพี่วินบอกไม่ไหวละ ต้องมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารไปด้วยนะคะ วันหนึ่งก็สลับหมุนเวียนกันไปสอดเสื้อมาเป็นวินบ้าง เปลี่ยนเสื้อมาเป็นไรเดอร์บ้างเพื่อให้สามารถจะเลี้ยงครอบครัวให้ได้นะคะ